ทานอาหารผิดติดโควิดนาน ผู้ป่วยที่ติดโควิดมีจำนวนมากขึ้นต่อวันเป็นหลักหมื่นนะคะทำให้โรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ เพราะว่าเตียงเต็มนะคะจึงเกิดมาตรการนะคะ Home Isolation ขึ้น เมื่อหลายคนเริ่มกักตัวสิ่งสำคัญที่ทำให้อาการดีขึ้นแต่หลายๆคนละเลยไปนั่นก็คืออาหารนั่นเอง อาหารมีส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่า you are what you eat หรือรับประทานอาหารให้เป็นยานั่นเอง อาการหลาย ๆ อย่างก็อาจเกิดจากเจ้าไวรัสตัวร้าย แต่อาหารก็เป็นตัวเร่งชั้นดีที่อาจก่อให้เกิดอาการแทรกซ้อน หรือสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคเรื้อรัง ดังนั้นหมอจะมาบอกอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อป่วยเป็นโควิด ข้อที่ 1 งดอาหารที่ย่อยยาก อาจจะเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นเนื้อวัวนะคะ แล้วก็อาหารที่เป็นประเภทถั่ว แล้วก็ที่สำคัญผักนะคะ ผักก็ย่อยยากได้ หากคุณไม่ได้ไปต้มหรือผ่านการนึ่งมาก่อน 2. ลดอาหารรสจัด หรืออาหารรสมันนะคะรสเค็มรสหวานจัดนะคะ เพราะอาจส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ 3. งดอาหารหมักดอง เพราะอาจทำให้เราติดเชื้อแทรกซ้อนจากอาหารเหล่านั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นปลาร้านะคะ หรือหน่อไม้ดองนั่นเอง 4. งดกลุ่มของเครื่องดื่มในเรื่องของเครื่องดื่มที่มีความหวานจัดหรือเย็นจัดนะคะ อาจก่อให้เกิดนะคะเสมหะนะคะ แล้วก็มีอาการไอที่มากขึ้นทำให้เราเจ็บคอและมีอาการแทรกซ้อนด้วย สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเวลาเรากักตัวและดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน นั่นก็คือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม การรับประทานอาหาร การดื่มน้ำ การนอนหลับพักผ่อน หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองในเรื่องของการรับวิตามินในตอนเช้านะคะ ก็สามารถทำให้อาการป่วยจากโควิดของเราดีมากขึ้นมากขึ้น และหายเร็วกว่าคนอื่นได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมส่งคลิปดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก วันนี้ขอบคุณมากค่ะ